ถ้าไปจองเวรจองกรรมกัน พอเขาด่าเราเราก็ไปด่าเขามันยิ่งจะร้อนขึ้นมาใหญ่ พอเราไปด่าเขาเดี๋ยวเขาก็จะกลับมาทุบเราตีเราพอเขาทุบตีเราเราก็กลับไปทุบตีเขา พอทุบตีเขาทีนี้เขาจะมาตามฆ่าเราเนี่ยมันจะทำให้ใจร้อนขึ้นไปมากขึ้นมากขึ้น ถ้าเรา จองเวรจองกรรมกัน แล้วไม่ใช่จะจองเวรจองกรรมกันเฉพาะชาตินี้เท่านั้น มันจะตามกันไปต่อไปจนเป็นเจ้ากรรมนายเวรกัน เนี่ยเจ้ากรรมนายเวรนี้เกิดจากอะไรรู้ไหมเกิดจากการไม่ให้อภัยกันนี่เองเกิดจากการจองเวรจองกรรมกัน แล้วเป็นไง พอมีเจ้ากรรมนายเวรแล้วดีไหมไม่ดี มีแต่ความทุกข์มีแต่ความ เสียหายตามมาแต่ถ้าเราไม่จองเวรจองกรรมกันเราให้อภัยกันเจ้ากรรมนายเวรก็จะไม่มี พอเขาด่าเราเขาทุบตีเราเขาทำเสร็จแล้วมันก็ผ่านไปแล้วเราไปตอบโต้ให้เหนื่อยทำไม อยู่เฉยๆไม่ดีกว่าเลย ให้อภัยเขาไปไม่จองเวรจองกรรมแล้วใจจะเย็น ถ้าคิดจองเวรจองกรรมนี้จะกินไม่ได้นอนไม่หลับนะจะพยายาม หาวิธีว่าจะทำไงจะตอบโต้เขาจะทำให้เขา เจ็บช้ำน้ำใจเหมือนกับตอนที่เขาทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจมันก็จะกินไม่ได้นอนไม่หลับนะ แทนที่จะมีความสุข ก็มีความทุกข์ ทั้งๆที่เขาก็ทำไปผ่านไปแล้วก็ยังร้อนใจอยู่นั่นถ้ายังคิดอาฆาตพยาบาทอยู่ถ้าเลิกคิดอาฆาตพยาบาทได้ไม่จองเวรจองกรรมได้ให้อภัยเขาคิดว่าเหมือนกับ ให้ทานเป็นทานอย่างหนึ่ง การให้อภัยนี้เรียกว่าเป็นทานอย่างหนึ่ง คืออภัยทาน นี่คือ การให้อภัย มีแต่คุณมีแต่ประโยชน์ทั้งผู้ให้และผู้รับ ผู้รับก็ จะได้พ้นโทษไป ผู้ให้ก็เย็นใจสบายใจมีความสุข ถ้าเราเป็นศัตรูกันนั่นแหละเราถึงจะให้อภัยกันไม่ได้แต่เราไม่ต้องการมีศัตรู เพราะการมีศัตรูนี้มันเป็นโทษไม่ได้เป็นคุณมีศัตรูนี่ก็มีคือมีเจ้ากรรมนายเวรนี่เอง เรียกว่าศัตรู ถ้าไม่มีศัตรูก็จะไม่มีเจ้ากรรมนายเวร ใจก็จะไม่เดือดร้อนใจก็จะเย็นใจก็จะสบายมีความสุข